สวัสดีครับ รับชมเกาะข่าวเก้าเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ การประชุมทีมงานต่อสู้คดีปราสาทเขาพระวิหารที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานขณะนี้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เราไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากคุณเพ็ญพันธ์แลมหลวงกันเลยครับ
ค่ะคุณพงศ์เกษมคะนายกรัฐมนตรีนะคะได้กำชับให้ทีมต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารนั้นนะคะมีความรอบคอบนะคะในการพิจารณาในการแถลงปิดคดีค่ะขณะเดียวกันนะคะเตรียมที่จะหาแนวทางนะคะเพื่อที่จะถ่ายทอดสดผ่านสัญญาณทางโทรทัศน์ให้กับประชาชนได้ติดตามค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมร่วมกับคณะทำงานต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารโลกต่อศาลโลกนะคะโดยนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการให้คณะทำงานนั้นทำงานอย่างเต็มที่และรอบคอบทั้งนี้ในวันที่ สิบหก เมษายนค่ะก็จะเป็นการแถลงปิดคดีของประเทศกัมพูชาก่อนที่ไทยนั้นจะแถลงในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนโดยหลังฟังคำแถลงของกัมพูชาไทยอาจจะต้องมีการปรับคำแถลงซึ่งนายกรัฐมนตรีกำชับให้มีการปรับปรุงอย่างรอบคอบจากนั้นกัมพูชาก็จะแถลงด้วยวาจาอีกครั้งในวันที่ สิบแปด เมษายนและไทยจะแถลงด้วยวาจารอบสุดท้ายในวันที่ สิบเก้า เมษายนก็จะเป็นการแถลงปิดคดีพิพาทปราสาทพระวิหารของศาลโลกโดยที่ประชุมนั้นนะคะแสดงความเห็นให้มีการถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์แต่ขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องใด
ที่เราแถลงเลยคือระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า
ใช่ค่ะตกลงมีการถ่ายทอดสดให้คนไทยได้ดูด้วยป่ะคะ
นะก็ได้มีการหารือกันนะครับว่าเรื่องของการถ่ายทอดสดที่จะมีสัญญาณมาที่ไม่ติดขัดเนี่ยนะครับจะทำอย่างไร นะก็ได้พยายามที่จะมีการถ่ายทอดสดให้แต่ว่าจะถ่ายทอดสดทางช่องไหนยังไม่ทราบนะครับแต่ถ่ายทอดสดสัญญาณเนี่ยที่ทำให้คนที่สนใจถ้าเกิดจะดูทางผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะได้ดูได้เนี่ยนะครับได้ศึกษาแล้วก็มีการถามกันอยู่เหมือนกัน นะว่าจะทำอย่างไร
นายพงเทพนะคะก็ระบุว่าการที่จะแถลงก่อนหรือหลังนั้นก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันไปนะคะโดยเตรียมที่จะนำคำแถลงปิดคดีของไทยนะคะเข้าพิจารณาต่อที่ประชุมครม.ในช่วงสิ้นเดือนนี้ที่การประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยค่ะคุณพงศ์เกษมคะ
ครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับตั้งเจรตำรวจสืบสวนข้อเท็จจริงตำรวจสามพื้นที่ซึ่งละเลยการจับกุมบ่อนการพนันครับ พลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงนามคำสั่งแต่งตั้งพลตำรวจโทวรเทพเมธาวัฒน์เจรตำรวจสบแปดเป็นประธานสอบข้อเท็จจริงสน.คลองตันและบางนาส่วนตำรวจโพแก้วจังหวัดนครปฐมมีพลตำรวจโทสมโชคเจริญพรเจรตำรวจสบแปดเป็นประธานโดยให้พิจารณาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกตร.รวมทั้งให้รายงานผลภายในเจ็ดวันครับ ขณะที่การประชุมฝ่ายบริหารวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังเน้นย้ำให้ทุกหน่วยเร่งปราบปรามอบายมุขหากยังพบการร้องเรียนจากประชาชนหรือมีการส่งหน่วยกลางลงไปจับกุมเจ้าของพื้นที่ต้องรับผิดชอบล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งย้ายด่วนพันตำรวจเอกไตรเมธอุทัยรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าไปปฏิบัติราชการที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นเวลาสามสิบวันจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงครับ ตำรวจนครศรีธรรมราชจับกุมคนร้ายข่มขืนครูพี่เลี้ยงโรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูลครับ ตำรวจภูธรทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชควบคุมตัวนายวีรชัยรัตนรัตน์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณลำห้วยตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงหลังก่อเหตุฆ่าข่มขืนครูพี่เลี้ยงโรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาก่อนหลบหนีไปอยู่จังหวัดกระบี่แต่ถูกตำรวจตามจับกุมได้ เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพโกรธแค้นที่ผู้ตายตีน้องชายซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูลจึงวางแผนเข้าไปตีสนิทขอเบอร์โทรศัพท์เพื่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลน้องชายจนกระทั่งสนิทสนมกันพอสมควรวันเกิดเหตุทำทีว่ารถจักรยานยนต์น้ำมันหมดจึงโทรศัพท์ขอให้ผู้ตายช่วยซื้อน้ำมันมาให้เมื่อสบโอกาสจึงใช้ไม้ตีเข้าบริเวณศีรษะก่อนลากเข้าไปข่มขืนภายในลำห้วยและจับศีรษะกดน้ำจนเสียชีวิตครับ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับกลับมารับชมเกาะข่าวเก้าในช่วงสุดท้ายครับสวัสดีครับ